สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องราวจากนวนิยายกลอุบายและผลลัพธ์ในวงการบันเทิงกันนะคะ โดยเฉพาะบทที่ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบห้า ชีวิตของนักแสดงสาวซูย่าหยากำลังเข้มข้นเลย ทั้งเรื่องงาน เรื่องความสัมพันธ์ การแข่งขันต่าง
ครับผม ช่วงนี้เราจะได้เห็นเธอต้องรับมือกับสถานการณ์ที่ท้าทายมากๆในวงการบันเทิงเลยล่ะ
ๆ ใช่ค่ะ มาดูกันว่าเธอผ่านอะไรไปบ้าง แล้วมีอะไรซ่อนอยู่ในเรื่องราวพวกนี้กัน เริ่มกันเลยนะคะ เปิดมาที่บท ยี่สิบเอ็ด เลย การออดิชั่นโฆษณานาฬิกา House K ซูย่าหยาต้องจับคู่กับหยานจุนอี้ แล้วก็ด้นสดบทคู่รักกันตรงนั้นเลย
อืม ฉากนี้คือเห็นชัดเลยว่าซูย่าหยาเก่งนะ สามารถสร้างเคมีกับหยานจุนอี้ได้เร็วมาก จนผู้กำกับฉิวจิ้งกับตัวแทนแบรนด์นี้ปรบมือให้เลย
บรรยากาศในห้องตอนนั้นคือดูดีมาก ทุกคนพอใจกับการแสดงของเธอ
แต่ก็นั่นแหละครับ ความโดดเด่นของเธอ บวกกับการที่ได้อยู่ในห้องนานกว่าคนอื่น ได้รับคำชมแบบชัดเจน มันก็เอ่อสร้างแรงเสียดทานทันทีเลย สัมผัสได้เลยว่ามีสายตาไม่เป็นมิตรจากผู้เข้าแข่งขันคนอื่นส่งมา
ค่ะ รู้สึกได้ถึงความตึงเครียดนั้นเลย แต่ซูย่าหยาก็ยังเชิดหน้า เดินออกมาอย่างมั่นใจ แล้วสุดท้ายเธอก็ได้รับเลือกจริง
ผู้จัดการนี่คือดีใจสุดๆเลย เจ้าไพอุ่น
ๆ ใช่ แต่ตัวซูย่าหยาเองนี่สิคะ กลับดูนิ่ง ๆ เหมือนกำลังสนใจเกมในมือถือมากกว่าซะอีก อันนี้น่าคิดนะคะว่าจริง ๆ แล้วเธอไม่แคร์หรือว่ามันเป็นวิธีรับมือกับความกดดันของเธอกันแน่
น่าคิดครับ แล้วจากเรื่องงานเรื่องก็ตัดไปที่อีกมุมที่ซับซ้อนไม่แพ้กัน ก็คือความสัมพันธ์ของเธอกับเซินซิวฉี
ค่ะ บทที่ ยี่สิบสอง เราจะเห็นซูย่าหยาคุยโทรศัพท์กับเซินซิวฉี เธอบอกข่าวดีเรื่องโฆษณา แต่ก็ไม่ลืมทวงสัญญาเรื่องเออทรัพยากรโฆษณาอีกชิ้นที่เขาเคยพูดไว้
แล้วก็มีบทสนทนาหยอกล้อกันเรื่องน้ำหนักตัว ที่เซินชิวฉีพูดประมาณว่า อยากขุนให้อ้วนจะได้ไม่มีใครมาสนใจ เป็นของเขาคนเดียวอะไรแบบนั้น
คำพูดนี้มัน มันบอกอะไรบางอย่างนะคะ
ครับ มันบอกถึงความสัมพันธ์ที่มันเอ่อดูจะไม่ใช่แค่เรื่องรักรักใคร่ธรรมดา มีการพูดถึงสัญญาบางอย่าง แล้วความคิดของสุย่าหยาเองที่แบบว่าคำนวณเผื่อเรื่องค่าเลี้ยงดูถ้าเลิกกัน มันก็ชี้ว่าเนี่ยจะเป็นความสัมพันธ์ที่มีเรื่องผลประโยชน์เข้ามาเกี่ยวด้วย
แล้วความซับซ้อนนี้ก็ยิ่งชัดขึ้นไปอีกเมื่ออันอุ้ยถิง คู่แข่งคนสำคัญของซูย่าหยา ปรากฏตัวขึ้นมาในบทที่ ยี่สิบสาม
ใช่ครับ อันอุ้ยถิงนี่พยายามจะขอพบเซินซิวฉีให้ได้เลย ตอนแรกก็ทำท่าแข็งกร้าวกับพนักงานต้อนรับ แต่พอคุยกับผู้ช่วยเฉินกลับเปลี่ยนท่าทีเป็นสุภาพ แล้วก็อ้างชื่อพี่สาวอันอุ้ยถงเพื่อขอขึ้นไปพบ
แสดงว่าเธอรู้จักใช้เส้นสายอยู่เหมือนกันนะ
ครับผม พอได้เจอ เธอก็ต่อว่าเซินซิวฉีใหญ่เลย เรื่องที่ให้บทนางรองในละคร The Palace Has Fallen Willows กับซูย่าหยา
แล้วบังเอิญมาก ซูย่าหยาที่กำลังพักอยู่ในห้องใกล้ ๆ นั้น ได้ยินบทสนทนานี้พอดีเลยค่ะ มันทำให้เธอนึกถึงข้อมูลที่เคยรู้มา ว่าจริง ๆ แล้ว อันอุ้ยถิง เคยได้บทได้โอกาสต่างๆ ก็เพราะเซินซิวฉีดูแลเธอแทนพี่สาวที่เสียไปแล้ว
การเผชิญหน้าครั้งนี้จบลงแบบไม่สวยเลย เซินซิวฉีโกรธมาก ปกป้องซูย่าหยาชัดเจน ถึงขั้นขู่จะเรียกรปภมาไล่อันอุ้ยถิง เลยต้องยอมกลับไปทางน้ำตา
แต่ที่น่าสนใจกว่าคือปฏิกิริยาของเซินซิวฉีหลังจากนั้นค่ะ ในบทที่ ยี่สิบสี่ เขาโกรธจนทุบโต๊ะเลย โดยเฉพาะตอนที่ได้ยินอันอุ้ยถิงพูดว่าซูย่าหยาเป็นแค่ ตัวแทนของพี่สาวเขา
ใช่ คือในหัวของเซินซิวฉีตอนนั้น เขาไม่ได้มองว่าซูยาหยาเป็นตัวแทนใคร แต่คือภรรยาของเขา ถึงแม้จะเป็นตามสัญญาก็ตาม เขาก็รู้สึกว่ามีหน้าที่ต้องปกป้องเธอ
ซึ่งซูย่าหยาที่แอบฟังอยู่ก็ฉลาดพอที่จะแกล้งหลับต่อ เลี่ยงการปะทะอารมณ์ตอนนั้น แต่สุดท้ายเซินซิวฉีก็เข้ามาปลุกนะคะ แต่ด้วยท่าทีที่เอ่อนุ่มนวลลงแล้ว
ครับ แสดงว่าอารมณ์เขาก็ซับซ้อนกับเธอพอสมควรเลยนะ
ยังไม่ทันไรเลยค่ะ ความขัดแย้งส่วนตัวยังไม่จบ ก็มีเรื่องใหม่เข้ามาอีก ในบทที่ ยี่สิบห้า จู่ๆก็มีข่าวลือเสียหายเกี่ยวกับซูย่าหยากระจายเต็มโลกออนไลน์เลย
มาพร้อมรูปเลย รูปเธอกับหยานจุนอี้ตอนออดิชั่นโฆษณาเคนั่นแหละ แต่ถูกเอามาปล่อยในบริบทที่ทำให้คนเข้าใจผิด ว่าพวกเขามีความสัมพันธ์ลึกซึ้งกัน
ใช่ค่ะ เป็นกลยุทธ์ที่แบบว่าเจอได้บ่อยๆ เลยนะคะ การบิดเบือนข้อมูลแบบนี้
ผลกระทบก็คือแฟนคลับหยานจุนอี้ไม่พอใจมาก ถล่มซูยาหยาในโซเชียลยับเลย เรียกร้องให้ปลดเธอออกจากละครเรื่องนั้นด้วย
แม้แต่ผู้กำกับกับโปรดิวเซอร์ละครก็ไม่พอใจอย่างแรงเลยค่ะ กับข่าวฉาวนี้
คำถามสำคัญเลยก็คือ ใครใครเป็นคนปล่อยข่าวนี้ แล้วต้องการอะไรกันแน่ อันวี่ถิงหรือเปล่า หรือมีใครอื่นอีกที่อยากทำลายสุยายา
ผู้ช่วยเฉินก็ต้องรีบรายงานเรื่องนี้ให้เซินซิวฉีทราบ ซึ่งต้องไม่ต้องเดาเลยค่ะว่าเขาโกรธจัดสั่งให้ลูกน้องไปสืบหาต้นตอข่าวลือทันที
ในขณะเดียวกัน ผู้จัดการโจไพ่อิ่นก็โทรหาสุยายา ถามว่าไปมีเรื่องกับใครมาหรือเปล่า แต่เธอก็ยืนยันว่าเปล่า ไม่ได้ทำอะไรผิด
เรื่องก็เลยมาค้างอยู่ที่ตรงนี้เลยค่ะ ข่าวเช้ายังร้อนแรง เซินซิวฉีกำลังจะเคลื่อนไหวเพื่อปกป้องซูยายาแล้วก็หาตัวคนผิดมารับผิดชอบ
ทั้งหมดนี้มันสะท้อนภาพของเออกลอุบาย การใช้สื่อ การใช้อำนาจ ความสัมพันธ์ซับซ้อนต่างๆ ในโลกบันเทิงตามที่นิยายเรื่องนี้พยายามจะเล่าได้ชัดเจนมากเลยครับ ยังไง แล้วก็ชวนให้คิดต่อนะครับว่า ท่ามกลางการแข่งขันแบบนี้ อะไรคือแรงผลักดันจริง ๆ ของตัวละคร แล้วราคาที่ต้องจ่ายเพื่อความสำเร็จในวงการนี้มันคืออะไรกันแน่